อ้าวสบายดีเด้อ
สบายดีเด้อพี่น้องเบิ่งขูดหน่อไม้นี่
พี่น้องป้องปาย มื้อนี้ก็มาพบกับคอนสวรรค์อีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ มาเฮือนแม่เฒ่าก็เลยเฮ็ด เพิ่นเกาะหน่อไม้ พี่น้องทางไทยและก็พี่น้องทางลาวและพี่น้องทางต่างประเทศเด้อ มาพบมาพ้อกันอีกเช่นเก่าเช่นเคยกับคอนสวรรค์เนาะ เพิ่นขูดหน่อไม้ เนาะ
ไม้
หน่อไม้อันเพิ่นเผาบ่แม่เฒ่านี่
เป็นต้ม
ต้ม
ต้มหน่อไม้ต้มแม่นบ่
ต้มต้มค่อยอันไม่อันอ่อนนี่ละ
จืดบ่ต้มหรือบ่ได้จืด
เขาไม่ได้จืดแต่เนาะ
ไปล้างแล้วก็ต้มใหม่
นี่เมื่อเขาก็ล้างอีกนี่แล้วก็ต้มอีกแบบนี้
เอามื้อนี่เขาก็ล้างต้มอีก
ล้างต้มแล้วจังเขาจึงเอาไปขายแบบ
โดย
มันร้อน
เฮาเกาะหลายคนก็คักอยู่เดะ ม่วนเกาะผู้เดียวนี่พอดีเหงานอน
อ๋อ ไปเจ้าแต่เจ้าก็ ไปเรียก เฮาคนเดียวเรียกก็ต้องเฮ็ดน้ำมัน
เฮ็ดนำหน่อไม้ นี่พี่น้อง เพิ่นเกาะหน่อไม้
ก็ไม้สุกไม้ มันก็มันสิอ่อนเนาะก็เฮ็ดเอานี่แหละ
บ้านเฮาก็มีแต่กินหน่อไม้นี่แหละเนาะส่วนหลายก็
ขึ้นมาไม่ไงตอกเนี่ยผู้ว่ากันเนี่ย
หน่อไม้ปูปลาหาเงินมันก็หายาก เขาปอกมาให้แล้วบ่เฒ่า
เขาใส่กระสอบมาเลย
เขาปอกมาเป็นกิโลขาย
มากะ
ซื้อแล้วก็ต้ม
เขาก็ มาอันนี้เอาเลย
กกมันก็เกาะหน่อยหนึ่งเนาะแล้วก็ทุบให้มันนุ่ม
อืม
ก็เป็นเนื้อเดียวแหละเนาะ
อืม เอาไปต้มให้อ่อนรั่วอีกนะ
อืม พี่น้อง เฒ่าเพิ่นเกาะหน่อไม้เนาะ
ก็แล้ว ไป
เฮ็ดปัดบ่มีแนวเฮ็ดเนาะ
มันพอได้กินได้ใช้ เห็ดก็มันบ่ได้กินเห็ดไป
ไปซื้อ ให้ซื้อหมากเที่ยว
ยอมแต่เงินบ้านเฮาแล้วมันเฟ้อเนาะ
เออ เออหลายอันนี้ จาก20ปลายถึง50
ก็ว่าสิเปลี่ยนอีกจังเนาะ
หึ
เรื่องเพิ่นเปลี่ยนอีกนะ
เปลี่ยนเงินน่ะบ่
อืม
เปลี่ยนเงินเป็นอะไรเด้ก็ไปเปลี่ยนอีกจ้ะ จักแหละ
เปลี่ยนเงินแบบใช้เงินแบบใหม่บ่
อืม
เพิ่นก็สิเปลี่ยนอยู่บ่วะ
จังหวะนี้นะ บ่เปลี่ยนก็มาเพิ่นเอาก็รอนี่ เงินเขาพันเดียวแล้วเปลี่ยนเอาเงินเขาไป เป็นล้าน 500,000
แม่น
อืม แสนมันก็ดีอยู่
แม่เฒ่าจีนพี่น้องเพิ่นเกาะหน่อไม้
ผู้เฮามันลำบาก
กับลูกกับหลานเพิ่นแหน่
ก็ไม่กินนะ
อันนี้ก็ลูกสาวลาวผู้นี้ก็ได้เอ้ยเตี้ย สบายดีพี่น้องมื้อนี้เอ้ยเตี้ย
จ้าสบายดีพี่น้อง อยู่ทางใต้ทางใกล้
เบิ่งเอาอาชีพ
อืม
อาชีพก็ของไม้นี่ละเบิ่งเอา
หน่อไม้ก็บักหลายๆสวดซ้ำจุ่มกลุ่มอยู่ <laughs> พี่น้องปองปายเลย ซ้ำแม่เฒ่าอะขูดแต่เช้าพู้นบ่
อืม ไปเข้าเหนือ
โอ้คันไปเฒ่านี่เรานอนแล้วเมื่อยเกาะเนาะ
<laughs>
แล้วเห็ดขา
น้องก็บ่ได้
อยากหลับเลยแหละก็เป็นแบบนี้ค่ะ
ทุกคนเพื่อที่มาแล้วเรียกแล้วงาน แล้วขูดก้อนเหรอ
งามเฮาบ่เฮ็ดคือจังมันบ่
แม่เฒ่าจีนพี่น้องเลาอยู่บ้านแก้งกอกกลาง ครสวรรค์เองก็มาเวียก น้อยหนึ่งก็เลยมาพบเพิ่นเกาะหน่อไม้ เห็นแล้วก็เป็นตาม่วนเป็นตาปวดเกาะนำอยู่เดะ ใส่หม้ออยู่เนาะอยู่คุ้มใดกะ
นี่ใส่สิ่ง
มันมีคนตัวมันก็ซุ่มข่อยก็เฮ็ดใจมันก็ละ
คนบ้านเราก็คือแบบว่าแบบไปเอาไปเอาเนาะจะว่าได้ซะเตีย
อืม
จนเอาไปว่าเงินน่ะบ่ได้หาแฮ่งบ่มีเงินไปผ่อนสมาคม โอ้เขาว่า
คนแบบ
ยอมอีหลีใด
ไปก็เคยเป็นหมู่เคยต้องเทื่อชามโลกคุย
จนบ่มีฮอดเงินสิไปกินทานลางเทื่อ
อ่าน โอ้ยมันจะมาคมเหมือนก็บ่มีเงินเสีย
บางอย่างก็ยังได้ออกได้สมาคมอะบ่ไหว
อืม
คือเสียแล้วเราบ่ได้หาเนาะ
อืม
หักออกบ่ได้แล้วเข้ามาหลายเลย หักบ่ไหวเลยจำเป็นอยู่ ออกหาไปนี่นะ
เสียงขูดหน่อไม้ก็ดังโคกๆคือเกาหัวนี่
เรื่องอยากเว้า
พี่น้อง
ก่อน มึงสิจู้เข้าไปละ
ก็ถึง
โดย
ความคือกันก็ได้
หมดมื้อแม่นบ่
โอ้ย
เบิดมือ เบิดมือ
พี่น้องหน่อไม้
ลูกมันป้าเป็นป้ากับหาข้าวคือเก่า
หน่อไม้ไผ่ป่าเด้อนี่
อืมปลา
บ่แม่นหน่อไม้ไผ่บ้านเดะ
ก็ตา
ต้มแล้วเพิ่นก็มาเกาะมาขูด ขูดแล้วก็ไปล้างน้ำต้มอีก เขาใส่ถุงยางไว้เด้เนาะ
ใส่ถุงยางแล้วตัวสั่งก็ใส่ถุง
หรือว่าใส่ ถุงยางขาวใหญ่แม่นบ่
นี่ถุง
เอาไว้กิน กินเหิงพี่น้อง
กินถึงกับแมว มันจังบ่เปื้อน
แม่น เราก็เอาไว้ซุปเอาไว้อันนั้นเนาะ ก็เราเอาไว้อันแล้วอันนี้แหละเขาไปเฮ็ดขายแต่กี้ฮะ เก่าก็ได้
สุดท้ายเบิดปี
เฮ็ดซุปขายอยู่หมดปี กับหน่อไม้อันนี้แหละ
อันงานมันหลายงานมันอึดก็ ซุปบาดนี้
แต่กี้หาเฮ็ดเขาแต่อีแม่เฒ่าเราก็ใส่ทั้งอันถุงยางขาวไว้กินยามแลง บัดยามอยากสูบก็ตักออกมา
มาก็ต้ม ต้มซะก่อนให้เพิ่นสุก มันจังบ่เหม็นสาบ
มาฮอดนี้ครสวรรค์ก็สิได้ขอจบคลิป ไว้เพียงเท่านี้ซะก่อนเนาะพี่น้อง ขอฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ กดติดตามหน่อยเด้อทางช่องครสวรรค์พี่น้องปองปาย เพราะว่าจะเป็นพี่น้องทางต่างประเทศและก็พี่น้องทางประเทศไทยเนาะ พี่น้องทางประเทศลาวหมดสู่คน
เบิ่งบ่ทางเขาฮะ คนเมืองเฮ็ดเขาก็ถ่ายเอามาเมื่อ
แม่น
แล้วก็เขาก็มาออกให้เฮาเบิ่งเอากลางเว็นกลางคืน
ลง YouTube ช่วยกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้อง